ครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับร้านเฮียโรดคือเก่าแล้วครับเฮียโรดพูดง่ายครับฉายาแกเฮียโรดพูดง่าย ครับผม นี่มาดูกระบวนการทำนะครับ ตอนแรกเฮียเขาจะเชื่อมทองเหลืองกันเนาะเฮียเนาะแล้วก็เอาแผ่นทองเหลืองปะ เราก็ไม่ค่อยรู้ระบบช่างแกแล้วเนี่ยแต่แกทำละเอียดเลยครับพี่น้องให้ดูเลยครับขั้นตอนแกทำครับนี่ครับ ราคานี่คุยกันได้บอกได้ไหมเฮียนี่ราคานี่ที่เฮียบอกผมอะ ประมาณ
500ครับ
500ครับแต่แผลยาวประมาณ โอ้สองขอเนาะเฮียเนาะ
ครับ
นี่สองขอเดียวแต่ว่ามัน คล้ายๆว่า แผลมันก็ไม่ได้แรงมากแต่มันยาวเนาะเฮียเนาะ
ครับ
นี่แหละครับ500ครับเฮียแกบอก500ครับนี่เฮียแกพูดเองครับ
ถอดใส่ให้เรียบร้อย
ถอดไซส์เรียบร้อยครับนี่
ครับผมครับ
เฮีย ราคานี้ถ้าใครอยู่โซนชลบุรี โซนบ้านบึงนะครับโซนชลบุรีนะครับถ้าใครวิ่งผ่าน มาเส้นบ้านบึงนะครับไอ้ลอดถ้าเรามาจากชลบุรีเราลอดไฟแดงมอเตอร์เวย์มาปุ๊บก็เตรียมชิดซ้ายเลยครับมันจะมาคุยกันกับถนน มอเตอร์เวย์ครับแต่เราก็ระมัดระวังด้วยครับการจะเลี้ยวมาอะไรมานะครับพ่อแม่พี่น้อง อยากแนะนำร้านครับพ่อพี่น้องผมก็มาทำกับเฮียเขาประจำ นี่เดี๋ยวหม้อน้ำผมก็จะมาถอดให้เฮียเขาล้างอีก ราคาเดิมไหมเฮีย โอเคผมล้างหม้อน้ำ กับเฮีย800เลยครับ นี่ครับพ่อพี่น้องเองก็มาดูวิธีเฮียเขาทำแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆเด้อพ่อพี่น้องเองไม่รู้หรอก เองไม่ทำไม่รู้หรอกครับพ่อพี่น้องแกทำละเอียดกัน อันนี้เขาเรียกเชื่อมตะกั่วนี่เฮีย แผ่นนี้เป็นแผ่นทองเหลืองเนาะเฮียเนาะ แกขั้นแรกแกเห็นแกอยู่ทำแกเชื่อมทองเหลืองก่อนเชื่อมตะเข็บแผลนะครับแล้วคราวนี้แกเอาแผ่นทองเหลืองนะครับเนี่ยแผ่นที่แกปะอ้อมๆนะครับ นี่ครับ ละเอียดละเอียดเฮียแกทำละเอียดอยู่ครับ นี่เดี๋ยว ประมาณเดือนสองเดือนผมก็จะมาล้างหม้อน้ำนี่ครับ ล้างกับแกนี่แหละ นี่ครับพี่น้องถ้าเรามาจากชลบุรีก็เลี้ยวเข้ามาร้านเฮียเขาก็ระวังหน่อยด้วยครับที่ว่าต้นคลิปผมนะครับ ถ้าเรามาจากบ้านบึงเราก็มองขวามือไว้ด้วยพอพี่น้องก่อนถึงไฟแดงมอเตอร์เวย์เราก็ไปยูเทิร์นกลับเข้าที่เดียวกันแล้วครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเรามาจากมอเตอร์เวย์จากกรุงเทพครับมันจะง่ายอยู่ครับดูป้ายบ้านบึงแกงเอาครับเลี้ยวเข้ามาเลยครับ สุดทางมอเตอร์เวย์มาก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับมันจะมีป้ายเขียนว่าร้านหม้อน้ำอยู่ครับ นี่ครับผมอยากแนะนำครับอาชีพเดียวกันครับผมบอกอาชีพเดียวกันเลยทุกอาชีพนะครับถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับ หม้อน้ำกระถังน้ำมันรั่วนี่ก็มาปรึกษาแกได้ครับถ้าได้แวะมาทางบ้านบึงครับเส้นบ้านบึงจะไปแกลงไปจันทร์นะครับลองแวะมาดูเด้อพ่อพี่น้อง ไม่ผิดหวังนะครับราคาคุยกับเฮียแกได้ครับ มาสัมผัสกับแกตัวจริง เฮียแกคนง่ายๆมันผมนี่แหละครับ คนพูดถูกคอกัน นี่ครับ เฮียแกไม่ได้เรื่องมากหรอก สิ่งไหนพอคุยกันง่ายก็ได้นะเฮียเนาะ นั่นแหละ นี่ครับ นี่ครับขั้นตอนการทำครับ โอเคครับให้ดูไปสังเขปนะครับเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับไอเรื่องของเรื่องสายรัดผมมันขาดครับผมพี่น้องนี่เรื่องของเรื่องใหญ่แกเชื่อมให้ได้ นี่ครับแล้วมันกระแทก ประมาณช่วงนี้นะครับ มันแตกประมาณช่วง จะล้างเฟบล้างอะไรรอแกอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง รถเก่าก็ต้องดูแลกันไป <laughs> รถเก่าต้องทำใจอะพี่น้อง <laughs> รถผมมันเก่าครับแต่ว่าก็วิ่ง ได้ ทั่วประเทศไทยเหมือนกันแหละครับพี่น้องรถเก่ารถใหม่อย่างผมว่า มันอยู่ที่การดูแลรักษาแล้วครับพี่น้องมันไม่ได้เกี่ยวอะไรมากมายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสไตล์นายนี่รถผมเห็นกระทักได้เด้อพี่น้องอย่าบีบแต่หลายเด้ออย่าบีบแต่แรงหลายเด้อพี่น้องผมหัวใจจะวายเฒ่าแล้ว สุดท้ายนี่ใครกำลังเดินทางไกลๆก็เดินทางในความปลอดภัยเด้อพี่น้องทางไปเลยครับ ใช้รถใช้ถนนก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันที่นี่ครับพี่น้อง ไอ้ ก็ไม่มีอะไรหลายครับจากผมสายชลคนโก้พูดเร็วคือเก่า และพูดโคราชด้วยหลักและห่วงทุกคนครับทุกอาชีพขอบคุณมากครับสำหรับการชมสวัสดีครับ